อืมได้แล้วครับพี่น้องโอ้โห ตัวบักเริ่มเลยเสียนปลาจริงๆ อือหือ ปลาที่ทุ นี่ครับสดๆเลยครับ
ก็สดเลยครับ มันยังดิ้นอยู่มันก็ต้องสดสิครับ
อืมโอ้โห ดู
อย่าเพิ่งดึงยก
ปลาที่ทุ
ทำยังไงปลดออก
อืมโอ้โห โอ้นี่คือเซียนตกเบ็ด
หมานใช่ไหม
เฮ้ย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 พูดเฮ้ยเอาให้มันชัดๆหน่อย
หมาน
อือหือหมานหมานอือหือ
ดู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 ในกระสอบครับ
ได้สามตัวเลยครับพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ในรูครับเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหเรียนดูครับนี่ใช้เวลา
นี่ปลาโดคักๆเลย
เยี่ยมจริงๆ
ถ้ามาตีสี่ตีห้าได้ถึงห้าหกตัว